ถ้าเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงได้เราจะรอด
อืม
เรายอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ยอมจำนนนะ ยอมรับความจริง แต่ไม่ยอมจำนนเข้าใจไหม
คือปรับตัวเราใช่ไหมคะคุณแม่
เนี่ยเนี่ยถ้าเราจะรู้คือเรายอมรับความจริงเฮ้ยมันเซมันล้มยอมรับแต่ไม่ยอมจำนน ไม่ยอมฆ่าตัวตาย แล้วลุกขึ้นมา มันจะเปลี่ยนอย่างไรเราพร้อมที่จะ เดินทางกับการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ยอมจำนน
คุณแม่ค่ะแล้วเขามีธรรมะของพระพุทธองค์ข้อไหนที่จะสอนในเรื่องของการ เอ่อฝึกตัวเองหรือแก้ไขหรือจะทำยังไงให้จิตใจเข้มแข็งที่จะผ่านตรงนี้ให้รอดตรงนี้ลุกขึ้นมาได้
ความเพียรความเพียรลูก
ค่ะ
ความเพียรอยู่ในหลายเซตมากเลย
อืม
วิริยะคือความเพียรเนี่ยนะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานี่ก็เพียรใช่ไหม
ค่ะ
ดูโพชฌงค์เจ็ดสิเห็นไหม
อ่ะ
วิริยะสัมโพชฌงค์นี่ก็เพียรเพียรยังไง
อ่า
หนึ่งเพียรที่จะไม่เศร้า
อื
<laughs> มันเศร้าอยู่ใช่ไหมตอนนี้มันล้มอยู่ใช่ไหมมันเศร้าใช่ไหม
ม ค่ะ
เพียรที่หนึ่งคือเพียรเอาอกุศลออกความเศร้าเป็นอกุศล
อืม
ก็เนี่ย เอาอกุศลออกอกุศล อกุศลที่มีอยู่ต้องทำให้สงบระงับแล้วอย่าทำให้อกุศลใหม่เกิดขึ้น
อืม
อันนี้คือเพียรเพียรเป็นเซตแรกเลยมันจะมีหนึ่งเพราะถ้าเราเป็นคนแบบ ขี้เบื่ออย่าเบื่อโควิดมาไม่ได้ให้เบื่อ
อ่ะ เออ
มาให้ขยัน ฉะนั้น
ต้องสวนกระแส
ใช่เพราะฉะนั้นพอทำอกุศลเก่าสงบระงับ
อืม อืม
อกุศลใหม่ไม่แล้วมี ความตั้งมั่นว่าไม่ยอมจำนนใช่ไหมก็ทำกุศลที่ไม่เคยเกิดให้เกิดขึ้นคือขยันไงลูก
โอ้โห
แล้วรักษาความขยันเนี้ยให้มันเสถียรให้ได้อย่างเงี้ยรอด